วิธีฝึกวิ่งให้เร็วขึ้น ซ้อมเดินตามเส้นให้ปลายเท้าตรง เท้าแบะผิดนะครับ วอร์มด้วยการเหวี่ยงแขนหน้าหลัง สามสิบ วิ กล้ามเนื้อหน้าขา ยี่สิบ วิ กล้ามเนื้อน่อง ยี่สิบ วินาที กล้ามเนื้อหลังขา ยี่สิบ วินาที ล็อกแขน เก้าสิบ องศา สบายๆ ไม่เกร็ง ฝ่ามือปล่อยสบายไม่กำ ขึ้นมืออยู่ระหว่างตา ลงมืออยู่ระหว่างเอว เสร็จแล้ววิ่งจ็อก สิบ นาที ท่าที่หนึ่ง ยกเข่าต่ำ ตบปลายเท้าให้ตัวไหลไปข้างหน้า ท่าที่สอง ฝึกดีดส้นเท้าขึ้นบริเวณก้น ไม่ปล่อยเท้าไปด้านหลังมากเกินไป ท่าที่สาม ฝึกยกเข่าสูง ขาท่อนบนขนานกับพื้น ท่าที่สี่ ฝึกยกเข่าให้ขาท่อนบนขนานกับพื้น ตบปลายเท้าลงพื้นด้วยความเร็ว เทคนิคคือยกส้นเท้าขึ้นแนวตรงเข้าหาก้น พร้อมกับยื่นเท้าไปข้างหน้าตบด้วยความเร็ว เราจะไม่ยื่นเท้าไปข้างหลังมากเกินไปนะครับ นำทั้งสี่ท่ามารวมกันแล้วค่อยๆฝึกซ้อมให้เกิดความเคยชิน พอชินแล้วให้เพิ่มความเร็ว วิ่งแขนขากาง ตัวเกร็งแบบนี้ไม่เอานะครับ ตอนวิ่งให้รู้สึกว่าตัวฟรี ไม่เกร็งมากจนเกินไป ล็อกแขนประมาณ เก้าสิบ องศา ยื่นเท้าไปข้างหน้าพร้อมตบด้วยความเร็ว ระยะที่ใช้ฝึกซ้อมคือ สามสิบ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย เมตร โดยซ้อมระยะละ สอง เที่ยว ทำแบบนี้ สี่ สัปดาห์ รับรองว่าวิ่งเร็วขึ้นแน่นอนครับ